พออายุมากขึ้นเนี่ยเรา สินค้าที่เรา สนใจกันก็คือ สินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ที่มันมาเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ที่นอนหมอน อุปกรณ์อะไรสารพัดที่จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่ว่า ส่วนมากเราก็จะมุ่งเน้นไปที่สุขภาพทางกาย ส่วนสุขภาพทางใจเนี่ย ส่วนมากเรามองกันไม่ค่อยจะเห็น นะปล่อยให้ใจมันยึดถือ อัตตาตัวตนอะไรทั้งหลายเนี่ย นะความเครียดความวิตกกังวลความกลัวตายอะไรสารพัด นะอันนี้เรามองไม่ค่อยจะเห็น มักจะมองข้ามไปค่ะก็วิ่งหาหมอหายา หาอาหารเสริม หาอุปกรณ์เครื่องมือนะ เอาเข้าจริงๆแล้วนี่ทางกายภาพเอง ต่อให้มีอุปกรณ์อะไรพวกนั้นครบครันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นสักเท่าไหร่ นะอยู่ที่การ ดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นะเราบริหารธาตุขันธ์ให้มันพอเหมาะพอดีหรือเปล่า นะ ส่วนมากตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ ทำงานกันเอาเป็นเอาตายนะ โดยใช้ชีวิตสิ้นเปลือง หามรุ่งหามค่ำ นะ นี่พออายุมากขึ้นนี่ ร่างกายมันเพี้ยนไปหมดแล้วนะ มันปรับตัวไม่ไหว นะ อันนี้สิ่งที่ควรจะต้องแสวงหาจริงๆก็คือเรื่องของสุขภาพทางจิต ให้มันไปด้วยกัน นี่พอล่วงกาลผ่านวัยมาแล้วเนี่ยมันเห็นโลกชัดขึ้น ไอ้ที่แสวงหามาทั้งชีวิตเนี่ยมันยังไม่ใช่คำตอบจริงๆหรอก นะ เช่นเวลา ตอนที่เรา แสวงหาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็คิดว่าถ้ามีแล้วมันจะทำให้ นะชีวิตมันดีขึ้นนี่นะ มันดีอยู่ดีทางความสะดวกสบาย นะเรื่องคนบอกว่าเงินคืออำนาจอย่างนี้นะ เอาเข้าจริงแล้วนี่ นะ จะเงินแบบไหนเนี่ย จะเงินที่เป็นธนบัตรเงินดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่นะคริปโตอะไรทั้งหลายที่ เราแสวงหาอยู่ตอนนี้นะ มันก็อยู่ที่ demand supply นะ ถ้าเราไปติดเกาะอยู่สักแห่งหนึ่งเนี่ยมีบิตคอยน์สักกี่ล้านเหรียญก็ช่าง นะก็ไม่มีความหมายอะไรเลย นะเงินทองมากมายขนาดไหนก็ซื้อ ชีวิตไว้ไม่ได้นะ มันอยู่ที่ มีคนต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ามีคนต้องการก็มีค่าถ้าไม่มีใครต้องการ ก็ไม่มีความหมายอะไร นะ เพราะในเรื่องสุขภาพจิตนี่เป็นเรื่องที่เงินมันซื้อไม่ได้ นะความร่ำรวยมั่งคั่งทั้งหลายนี่มันซื้อไม่ได้มันแลกไม่ได้ นะก็ต้องอาศัยการ ฝึกฝนตัวเอง มีคนเคย ถามพระเจ้านะ ซึ่งมีแต่เพียงผ้าไตรจีวรนะ สังฆติห่มซ้อนในฤดูหนาวไงว่า ใครเป็นคน ที่มีความสุขที่สุดในโลกนะ พระเจ้าตรัสว่าพระองค์เนี่ยในบรรดาคนที่มีความสุขที่สุดใน บรรดาคนที่มีความสุขในโลกเนี่ยพระองค์เป็นหนึ่งในนั้น นะไม่ได้มีปราสาทใหญ่โต ไม่ได้มี ปัจจัยสี่อะไรหรูหรา เหมือนพระราชาทั้งหลายนะแม้จะนอนอยู่ใต้โคนไม้ มีเพียงผ้าไตรจีวรสามผืน นอนท่ามกลางความหนาวเย็นประทับอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นหนึ่ง แต่พระองค์มีความเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งในโลกนี้ นะ อันนั้นไม่ได้อยู่ที่เรื่อง วัตถุสิ่งของภายนอกแล้วเป็นเรื่องของสภาพจิตภายในนะ ถ้ามันยินดีพอใจในสิ่งที่ตนเองมีตนเองได้มีความมักน้อยสันโดษนะจะรู้สึกได้เลยว่ายิ่งมีน้อยยิ่งเป็นอิสระ นะ ยิ่งมีน้อยยิ่งไม่ต้องห่วงกังวลอะไรกับมัน นะยิ่งมีมากก็ยิ่งทุกข์ร้อนกังวลกับมัน กลัวมันจะเสื่อมสลายหายไปอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเราสังเกตเห็นอย่างนี้แล้วนะมันก็จะทำให้เรารู้จัก ที่จะหันมาฝึกจิตตัวเองนะหันมา รักษา จิตให้เป็นกุศล อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ นะไม่ได้อยู่ที่เรื่องภายนอกสักเท่าไหร่ละ นะ ในการเจริญภาวนาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการที่จะพัฒนาคุณภาพของจิต นะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีความสงบเย็นมากขึ้นยิ่งเป็นอิสระมากขึ้น ยิ่งปล่อยวางได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ควรจะต้อง ฝึกให้มันมีมันเป็นขึ้นมา นะไม่ใช่อิสระเฉพาะในเรื่องของ วัตถุสิ่งของภายนอกแค่นั้นนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ อิสระจากอารมณ์ภายในด้วย แม้กระทั่งความสงบสบายอะไรที่เราพบใน สมาธิทั้งหลายก็ไม่ยึดถือเอาไว้ นะอะไรกระทบเข้ามาก็วางได้โดยง่าย นะไม่ตามไม่ต้าน นะไม่ยึดไว้ไม่ผลักออกนะอยู่เหนือ อารมณ์พวกนั้น เป็นอิสระจากความยินดียินร้ายทั้งปวง อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ในการฝึกเนี่ยมันเริ่มจากความไม่รู้นั่นแหละนะ เริ่มจากความที่มัน ฝึกได้ยากลำบากนี่แหละนะอาศัยความอดทนความเพียรพยายาม ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆสังเกตไปก็จะค่อยๆเข้าใจอะไรชัดขึ้นมาเอง นะ ไอ้ที่ดิ้นรนกันแทบตาย นะมันดิ้นรนจากความทุกข์กันทั้งนั้นนะไม่ใช่ดิ้นรนจากความยากจนไม่ได้ดิ้นรนจากอะไรอย่างอื่นนะ ก็คิดเอาว่าถ้ามันไม่มีอย่างนี้มันจะเป็นทุกข์ถ้ามันได้อย่างนั้นมามันจะเป็นสุขเนี่ยนะ พอเราดูมาที่ใจจริงๆก็จะเห็นว่า ในที่เราดิ้นกันอยู่ในดิ้นหนีจากความทุกข์แล้วก็แสวงหาความสุข แม้กระทั่งเรื่องสภาวะภายในนี่ก็ตามนะพอเจอความทุกข์หน่อยก็ดิ้นกันแทบตาย นะอารมณ์ทางที่กระทบทางกายอารมณ์ที่กระทบทางใจที่มันไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจทั้งหลายเราดิ้นหนีมัน นะแสวงหาอารมณ์ที่น่ายินดีน่าพอใจอย่างเงี้ยอยู่ตลอด นะพอเราทิ้งสมมุติได้บ้างแล้วมันถึงจะเริ่มสังเกตเห็น นะ แต่ธรรมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ สิ่งภายนอกทั้งนั้นนะมันเกี่ยวกับ การวางใจของเราทั้งหมดเลย มาจะค่อยๆสังเกตเห็น นะ คนที่ เข้าใจชีวิตเนี่ยมันจะเห็นว่า นะพอจิตมันอยู่เหนือความยินดียินร้ายพวกนั้นได้ มันเป็นอิสระขึ้นมานะมันโปร่งโล่งมันเบาสบาย นะปัจจัยสี่ก็ใช้เพียง แค่ประทังชีวิตนะ ดำรงอัตภาพมันเป็นไปได้แค่นั้นเอง นะไม่ใช่เพื่ออะไรอย่างอื่น นะ ต่อให้เรามี ความสะดวกสบายแค่ไหนก็ตามก็เป็นเพียง นะ ทำให้อัตภาพร่างกายเนี่ยมันอาจจะ ดำรงอยู่ได้นานกว่าคนอื่นเขา นะแต่เอาเข้าจริงแล้วมันวันหนึ่งก็แก่ก็เจ็บก็ตาย เหมือนคนอื่นนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่าง นะ ในการภาวนาจึงเป็นเรื่องของการ พัฒนา นะไม่ใช่เพียงพัฒนาให้ร่างกายมันเข้มแข็งแข็งแรงดูดีหรืออะไรทำนองนั้น นะแต่พัฒนาทางกายภาพก็คือเพื่อให้มันเสพคุ้นกับอารมณ์ที่เป็นกุศลอยู่บ่อยๆนะใช้ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยให้มันเสพคุ้นกับสิ่งที่ ก่อให้เกิดกุศล ก่อให้เกิดความฉลาดในการใช้ชีวิต นะมันถึงจะส่งต่อไปที่ จิตที่ตั้งมั่นส่งต่อไปที่ปัญญาที่จะเกิดขึ้นมา หรือควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้นะ เพราะในเรื่องพวกนี้เรื่องที่ นะนักภาวนาทุกคนจะค่อยแจ่มแจ้งขึ้นมาเองทีละนิดทีละหน่อย หรือต่อให้จะต้องนอนป่วยอยู่มันก็สามารถที่จะหาความเป็นอิสระ จากอาการป่วยพวกนั้นได้นะ หรือจะต้องตายขึ้นมาก็ไม่ดิ้นรนทุรนทุราย วุ่นวายเพราะความรู้สึกยึดถืออะไรที่มีอยู่ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ แสวงหาเอาเองนะวันเวลามีความทุกข์อะไรเกิดขึ้น นะก็อย่าไปดิ้นหนีมันนักนะเรียนรู้จากมันก็ไปตรงๆนั่นแหละเวลามีความสุขอะไรเกิดขึ้นก็อย่าไปยึดถือไว้นัก นะโลกมันมีอยู่สองด้านอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะ เรียกว่าธรรมชาติที่มันเป็นของคู่อยู่สุขกับทุกข์ ดีกับชั่ว นะ มีกับไม่มีอะไรเงี้ย นะมันสลับกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ ถ้าเรายึดถืออย่างหนึ่งก็แปลว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งรออยู่ นะถ้ามันชีวิตมีความสุขมากก็มีความทุกข์รออยู่ เป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เราเจอความทุกข์มากๆถ้าเราผ่านไม่ได้ก็แปลว่าเดี๋ยวมันก็มีความสุขรออยู่นั่นนะ ตราบใดที่เรายังติดอยู่กับธรรมมันเป็นของคู่เหล่านี้มันก็ยัง ลุ่มๆดอนๆอยู่อย่างเงี้ยแหละนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อยู่อย่างเงี้ย พ้นจากมันไปไม่ได้ นะจากนั้นพอเราฝึกตัวเองจนเหนือมันทั้งได้ทั้งสองอย่าง นะทั้งสองด้านนั้นได้เมื่อไหร่เนี่ยนะก็จะทำให้ นะ จิตมันลอยตัวอยู่เหนือ อารมณ์แบบโลกโลกทั้งหลายนะทำให้เป็นของคู่ทั้งหลายเหล่านี้ นะ มันเป็นอย่างนี้มา ตั้งแต่เกิด จักรวาลทั้งหลายขึ้นแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเกิดมีในวันนี้นะ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหลายพันปีมาแล้ว นะเพียงแต่ว่าบางทีเราก็ ไม่ได้สนใจ โดยเฉพาะองค์ความรู้ใหม่ๆมันก็มาจากองค์ความรู้เดิมที่มีมานับพันปีนั่นแหละ นะไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามนะ นี่ถ้าเรา หันมา สำเนียกบ้างนะมาระลึกมา ตื่นตัวหันมาที่จะสนใจสภาพจิตสภาพกายของตัวเอง นะเดี๋ยวนี้นะ ในปัจจุบันขณะเนี่ยที่นี่และเดี๋ยวนี้เนี่ยได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรา เริ่มหันมาเห็นของจริงของชีวิตแล้วล่ะโอ้มันมีสองด้านอย่างเงี้ยจริงๆนะกายใจมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ นะถ้าวางใจได้ถูกนะกายจะทุกข์ขนาดไหนก็ ไม่เข้าไปยึดถือวุ่นวายอะไรกับมันละ ถ้าวางใจผิดก็ ติดขัดไปหมดนะชีวิต นะมีแต่ความทุกข์ร้อนกระวนกระวายแสวงหาอยู่ไม่จบไม่สิ้นอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะ ตอนนี้ถ้าสุขภาพร่างกายยังพอไปไหวอยู่ก็เพลิดเพลินยินดี สิ่งโน้นสิ่งนี้เรื่อยเปื่อยไปนะ แต่พอถึงวันหนึ่งที่มันไปไหนไม่ได้แล้วนะทีนี้ถึงจะเริ่ม หันมามองว่า นะควรจะทำอะไรซึ่งบางทีมันก็สายเกินไปแล้วมันไม่ทัน นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรา ยังมีสุขภาพพอทำอะไรได้อยู่อย่างนี้นะก็เร่งรีบทำ รีบฝึกตัวเองซะ นะ ดูอาการของทุกข์ที่มันเกิดขึ้น เรียนรู้ทำความเข้าใจกับมันซะเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ที่ทุกข์จริงๆเนี่ยที่เรากลัวจริงๆคือความตายนะความพลัดพรากจากกัน นะนี่ถ้าเราเห็นความเกิดความตายตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะ มันจะเลิกกลัวความตาย ซึ่งเป็นเรื่องสมมตินะที่มันจะเกิดในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยนะ เพราะอะไรมันเห็นความเกิดความตายที่เกิดขึ้นในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งนี่นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้ เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว นะ วันนี้เป็นวันอุโบสถนะ พระจันทร์เต็มดวงนะ เป็นวันที่คนโบราณ ท่านมักจะไป นะรักษาศีลอุโบสถกันตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ แม้กระทั่งในศาสนาอื่น ก็จะเป็นวันที่ เขาได้ประพฤติปฏิบัตินะฟังธรรม นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ นะอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่เนี่ยนะให้มันดีๆก็ลองตั้งใจที่จะ สมาทานศีลอุโบสถกันสักวันหนึ่งนะทำให้เป็นนิสัยว่าถึงวันอุโบสถทีหนึ่ง15 ค่ำ หรือ14 ค่ำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวันอุโบสถเนี่ยนะ ตั้งใจสมาทานศีลรักษาศีล ให้ทาน อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งที่เราจะได้ ทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยนะแม้จะทำการทำงานอยู่ก็สามารถที่จะสมาทานได้ ในที่บ้านที่ทำงานของตัวเองนั่นแหละนะลองงด อะไรที่ เราไม่เคยทำมาก่อนนะอย่างเช่นงดอาหารมื้อเย็น งดการแต่งเนื้อแต่งตัวฟ้อนรำขับร้องอะไรเงี้ย นะ ตามหลักของศีลอุโบสถเนี่ยนะ แล้วก็ นะเริ่มจากการฝึกฝนตัวเองเล็กๆน้อยๆเงี้ยนะ ลองตั้งใจว่าวันนี้สักวันหนึ่งที่เราจะ เลิกยุ่งกับโทรศัพท์มือถือสักวันลองทำดู หรือระมัดระวังใจไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดใครระมัดระวังใจไม่ให้ ความอยากมันมาดึงใจเราไปให้ลงไปต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยลองฝึกตัวเองดู อาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะแต่วันนี้ยังนั่งสมาธิไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเริ่มจากเรื่องของทานเรื่องของศีล นะ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็ทำไปได้เอง นะ มันจะดึง ตัวเราเองให้ไปหาคนที่มีลักษณะนิสัยเดียวกันหรือเข้าไปหากัลยาณมิตรเอง เกิดมีหมู่กลุ่มขึ้นมาก็ ง่ายขึ้นต่อการที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองเนี่ยนะ